กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชมพระ ผงสุพรรณพิมพ์หน้าหนุ่มนะฮะ พระผงสุพรรณก็มี หน้าแก่หน้ากลางหน้าหนุ่มนะพี่น้องครับ อันนี้ดูภาพรวมไปก่อน นะฮะ พระผงสุพรรณนั้นสร้างจากดินกรองละเอียดนะครับ ดิ <coughs> นกรองละเอียดผสมมวลสารแล้วก็เผานะฮะ องค์นี้ถือว่า สมบูรณ์แบบด้านหลังก็จะปรากฏลายนิ้วมือเพราะฉะนั้นการพิจารณาก็จะพิจารณา1เนื้อดิน2พิมพ์ทรง3ลักษณะของลายนิ้วมือ นะฮะ เรามาดูกัน พิมพ์ทรงของพระ ผงสุพรรณหน้าหนุ่มนะครับจะมีช่องง่อนผาตรงนี้นี่ครับเรียกว่าช่องง่อนผา องค์พระท่านจะอยู่ในช่องง่อนผาแบบนี้ช่องง่อนผาต้องเป็นธรรมชาตินะครับต้องเป็นธรรมชาติเห็นไหมฮะ ต้องเป็นธรรมชาติมีความเป็นธรรมชาติลึกเข้าไป นี่ครับ ลักษณะองค์พระนะครับก็จะชะลูด แขนหนาใหญ่ต่างจากพิมพ์ หน้าแก่หน้ากลางแขนจะเล็กอันนี้แขนหนาใหญ่จะลูดนะครับ พื้นผิวนั้นจะเป็นพื้นผิวที่เป็นผิวมะกรูดเล็กๆนะครับคือจะไม่เรียบตึงนะฮะ องค์นี้ก็มีลักษณะของ คราบดำๆซึ่งไม่ใช่ลาลักษณ์นะครับแต่ว่าเป็น ลักษณะคล้ายๆกับว่าน นะว่านศักดิ์สิทธิ์นะที่ใช้เคลือบพระซัดพระสมัยโบราณนะฮะ นี่ครับแขนหนาใหญ่มากตวัดโค้งมาอย่างนี้นะครับ หน้าอกชะลูดนะครับแขนนี้ก็หนาใหญ่นะครับนิ้วโป้งทับขาดหรือว่านิ้วโป้งเหมือนโดนทับนะฮะ ลักษณะการวางขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ องค์นี้ถือว่าพิมพ์ทรงสมบูรณ์แบบมากสวยงามนะครับฐานจะเป็นฐานชั้นเดียวนะพี่น้องครับ ฐานชั้นเดียวลักษณะของเส้นต่างๆมีมิตินะฮะต้องจดจำนี่ครับมีมิติ นี่ ด้านหลังนะครับสำคัญที่สุดด้านหลังก็จะต้องมีลายนิ้วมือโบราณลายนิ้วมือโบราณบริเวณนี้จะหยาบนะครับหยาบบริเวณนี้จะเป็นก้นหอยบริเวณนี้จะละเอียดนะครับเป็นลายนิ้วมือโบราณ ลักษณะของเนื้อดินจะเป็นดินละเอียดแกร่งมากเหมือนเนื้อไม้เลยนะครับแต่ว่าเป็นเนื้อดิน เป็นดินนะครับ การปาดนะครับปาดขอบนะฮะก็จะมีการตัดขอบด้วยนะครับทั้ง4มุมทั้งทุกด้านเลยนี่ฮะมีการตัดนะมีการตัด นี่ครับมีการตัดนะครับ สวยงามนะครับสวยงามมากนะฮะเรามาซูมดูเนื้อกันนี่ครับ ชุบนี่ครับเห็นไหมครับชะง่อนผา ต้องอยู่ในชะง่อนผา สวย สมบูรณ์นะครับองค์นี้พื้นผิวจะต้องเป็นผิวมะกรูดนะพี่น้องครับ นี่ครับลักษณะมีเส้นคอนะฮะหน้าอก ชะลูดแขนใหญ่นะครับหนาใหญ่ โอ้โหสวยสวยจริงๆองค์นี้ นี่ลักษณะมือลักษณะฐานชั้นล่าง เห็นไหมครับ รอยปาดรอยครูดเป็นธรรมชาติมากสวยมากนะครับ ด้านข้าง โอ้โหกล้องก็ชัดมากเลยนะฮะ นี่ด้านบนเป็นลักษณะสามเหลี่ยมบวกกับอีกสองด้านก็จะเป็นห้าเหลี่ยมนะครับ เป็นตัดก็ได้เป็นสามเหลี่ยมขึ้นไปเลยก็ได้นะครับด้านบน มีหลายลักษณะ นี่ครับดูด้านหลังครับ หลังก็จะปรากฏลายนิ้วมือเห็นไหมครับเนื้อล้นเนี่ยแปลว่าเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมชาติ สวยงามเหลือเกินครับตรงนี้ นี่ พิมพ์หน้าหนุ่มนะพี่น้องที่เคารพครับใครชอบใครศรัทธาก็ แบ่งบุญบารมีกันได้นะครับ